ดูด่วนทีมชาติไทยลุยเอเชียชนะรวดได้คะแนนฟีฟ่ามากกว่าแชมป์อาเซียน ห้า เท่า อันดับพุ่งถึง เก้าสิบ ขณะที่ช้างศึกตอบกลับเวียดนามโคตรจุกความคิดต่างกันเยอะ หลังตอนนี้เหงียไร้สติอาเซียนเอือม เกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ยังคงอยู่ในเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยกัน โอ้โห ต้องบอกว่าหลังจบโปรแกรมชิงแชมป์อาเซียนที่ทีมชาติไทยได้รองแชมป์เนี่ย มันมีเรื่องให้พูดคุยกันเยอะแยะมากมายจริงๆครับคุณผู้ชม จนถึงตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับ เวียดนามตอนนี้ที่เขาเป็นแชมป์อาเซียน ไร้สติเป็นที่เรียบร้อยครับ ไปป่วนทั้งอาเซียนและก็ออกมาป่วนทีมชาติไทยเยอะมากๆเหลือเชื่อว่าเวียดนามจะเป็นแบบนี้ มันเกิดได้ยังไงเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ ช่วงแรกกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันก่อน คลิปนี้อัปเดตทีมชาติไทยกันหน่อย อย่างที่ทราบจบโปรแกรมชิงแชมป์อาเซียน เราได้รองแชมป์ก็จริง แต่ก็ได้ประโยชน์หลายอย่างนะครับ ได้เห็นนักฟุตบอลไทยวัยรุ่นที่จะก้าวขึ้นไปเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้นะครับทำให้ทีมชาติไทยเนี่ยมีสควอตผู้เล่นที่ใหญ่ขึ้น อิชิอิได้เลือกตัวผู้เล่นที่มีคุณภาพเข้ามาสู่ทีมชาติไทยได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ยังมีข้อดีนะครับ และเห็นได้ชัดว่ากระแสฟุตบอลไทย คนไทยยังไงก็ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจนะครับ เจอกันทัวร์นาเมนต์หน้าอีกไม่นานนะครับ ช่วงเดือนมีนาคมเราจะลงเล่นฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเล่นในบ้านด้วยนะครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของศรีลังกา นอกจากนี้เนี่ยจะมีเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ให้ลองทีมอีกหนึ่งแมตช์ก่อนเจอกับศรีลังกา ตอนนี้สมาคมแล้วก็อีชิกำลังพูดคุยกันนะครับ เอเชียนคัพรอบคัดเลือกนี่คือรายการที่สำคัญกว่าชิงแชมป์อาเซียนเยอะมากๆครับคุณผู้ชม เป็นรายการที่เราต้องประสบความสำเร็จไปให้สุดให้ได้ คือต้องเข้ารอบเอเชียนคัพรอบสุดท้ายให้ได้นะครับ ครั้งนี้กดดันเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าคู่ต่อสู้ที่เราจะเจอเนี่ยคุณภาพของทีมชาติไทยดีกว่า มีที่เจอเนี่ยก็จะเจอศรีลังกา เจอไต้หวัน เจอเติร์กเมนิสถาน แต่ห้ามประมาทครับคุณผู้ชม เพราะฟุตบอลระดับเอเชียไม่มีนัดไหนที่ง่าย รวมไปถึงเราต้องจัดขุมกำลังชุดหลักชุดเต็มมา เพราะนอกจากจะต้องไปเอเชียนคัพรอบสุดท้ายได้เนี่ย มันมีคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งเป็นเดิมพัน ในชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยเราเสียฟีฟ่าแรงกิ้งเสียคะแนนไปเยอะ ทั้งกับการที่แพ้เวียดนามสองเกม แพ้ฟิลิปปินส์ มันก็ทำให้ฟีฟ่าแรงกิ้งเราแบบ ไม่ได้บวกใช่ไหมล่ะ แต่คุณผู้ชมครับในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเนี่ยโอ้โห มีคะแนนมากกว่าชิงแชมป์อาเซียนถึงห้าเท่า ถ้าชนะรวดได้เนี่ยโอ้โห เราจะได้คะแนนเพิ่มขึ้นมานะครับคุณผู้ชม หลักเนี่ย สี่สิบจุดเก้าสี่ คะแนน ถ้าทำได้ถ้าเกิดสมมุติเราชนะรวดทั้งหกนัดนะครับหกนัดในที่นี้ก็คือเจอกับศรีลังกา ไปเยือนเติร์กเมนิสถาน แล้วก็ เล่นในบ้านเจอกับไต้หวันไปเยือนไต้หวัน ไปเยือนศรีลังกาแล้วก็เล่นในบ้านเจอกับเติร์กเมนิสถาน ถ้าชนะได้นะ ทุกนัดเลยคุณผู้ชม บวกสี่สิบอันดับ ฟีฟ่า ranking ของเราเนี่ยจะขยับจากอันดับเก้าสิบเจ็ดอันดับปัจจุบันเนี่ยขึ้นไปถึงอันดับที่เก้าสิบของโลก คือถ้าเราเป็นแชมป์อาเซียนที่ผ่านมาได้เต็มที่คือประมาณแบบไม่กี่คะแนนใช่ปะ ซึ่งน้อยกว่านี้ห้าเท่าลองคิดภาพดิ นี่เพราะฉะนั้นเป็นรายการที่เราต้องเน้น ซึ่งนอกจากคะแนนมันจะบวกเยอะแล้วเนี่ยแต่คุณผู้ชมมันพลาดไม่ได้เหมือนกันในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกคนนี้ เพราะถ้าเกิดเสมอเนี่ยลบเยอะมากนะแต่ในแต่ละเกมเนี่ยลบ เจ็ดจุดเก้าแปด ลบ ห้าจุดสามศูนย์ ลบ สามจุดเจ็ดห้า หรือถ้าแพ้เนี่ยหนักเลยนะ ถ้าเกิดเราแพ้ศรีลังกาลบไปยี่สิบ แพ้ไต้หวันลบสิบเจ็ดแพ้เติร์กลบสิบหกเพราะฉะนั้นเนี่ย อีฉีต้องเน้นนักเตะไทยต้องชุดเต็มและชนะให้ได้ทุกเกมนะครับคุณผู้ชมนี่คือรายการสำคัญจริงๆรายการนี้แหละมันจะชี้วัดอีชิอิได้เลยคุณผู้ชมเพราะฉะนั้น เฝ้ารอดูเลยแล้วรอติดตาม ในส่วนของการประกาศรายชื่อครั้งต่อไป น่าดูมากผมคิดว่า ตัวหลักๆ comeback ชนาธิปธีรทรมาแน่ เจริญศักดิ์วงกรนักเตะเจลีก เอกนิษฐ์ปัญญา เซเลโซโอซาก้าเอฮิเมะ เอฟ ซี ใช่ป่ะสองคนนี้ไหนจะพวกแก๊งชนภัทรธวัชชัยที่ไปเล่นเจลีกสามอีกอะ ตัวเล่นต่างประเทศเยอะนะ เอามาประสานงานกับตัวที่มีอยู่โอ้ย น่าลุ้นแล้วก็เดี๋ยวลุ้นฟ้องปรเมศอาจวิไลด้วย ปรเมศอาจวิไลเนี่ยคุณผู้ชมครับล่าสุดก็มีข่าวว่ามีทีมจากเจลีกให้ความสนใจ ที่อยากจะดึงตัวฟ้องปรเมศกองหน้าทีมชาติไทยของเมืองทองไปร่วมทัพโดยจะ ยืมตัวไปก่อน เดี๋ยวรอดูว่าทีมเจลีกทีมจะเป็นทีมไหนแล้วกันผมก็ยังไม่มีข้อมูลนะแต่ที่แน่ๆตอนนี้ฟ้องอยู่ในสตาร์ของทีมเจลีกอยากให้ฟ้องได้ไปนะคือถ้าฟ้องไปเนี่ยโหเก่งขึ้นแน่นอน และจะทำให้ทีมชาติไทยเราเนี่ยมีกองหน้าที่ครบเครื่องมากขึ้นเพราะปรเมศตอนนี้ครบเครื่องนะกระชากก็ได้เลี้ยงก็ดี first touch ดี basic ดีไปปรับเรื่องการยืนตำแหน่งปรับเรื่องความแข็งแกร่งในฟุตบอลเจลีกหน่อยเนี่ยโอ้โห บอกเลยว่าเก่งขึ้นเยอะสำหรับฟ้องปรเมศก็ติดตามรับชมกันว่าจะได้ไปหรือเปล่านะแต่ตอนนี้เห็นไหมนักเตะไทยเราเนี่ยมีข่าวจะได้ไปเจลีกไปเล่นลีกต่างประเทศเยอะแยะมากมาย จนทำให้ตอนนี้เนี่ยเวียดนามที่เป็นแชมป์ อาเซียนล่าสุดนี่อิจฉาตาร้อนนะครับพวกเขาเป็นแชมป์แต่ไม่มีทีมจากเจลีกอะไรให้ความสนใจนักเตะพวกเขาเลยเพราะพวกเขานักเตะเวียดนาม เป็นนักเตะที่เล่นละครเก่ง เล่นนอกเกมเก่ง แล้วก็เป็นนักเตะที่โอ้โหคุณผู้ชมดูเหงียนกวางไฮอ๋อพูด เวียดนามจะไม่มีทางเล่นแบบไม่ fair play แบบทีมชาติไทยแน่นอนนี่โคตรโมอ่ะคือพูดง่ายๆว่าคือแบบทำตัวเองหล่อเกินหล่อจริงๆหล่อเกินไป และตอนนี้ครับคุณผู้ชม เหลือเชื่อนะเวียดนามแต่ตอนนี้คือไร้สติ ไปทัวร์ลง อาเซียนเยอะมากนะว่าเขาเป็นแชมป์อาเซียนเป็นเจ้าอาเซียนแล้วก็มาทัวร์ลงใส่นักบอลไทยใส่อินฟลูเอนเซอร์ไทยใส่ดาราของประเทศไทยใครที่โพสต์อะไรเกี่ยวกับฟุตบอลไทยเนี่ยจะมีเกรียนเวียดนามไปเยอะ ผมก็งงว่าเขาจะทำไปเพื่ออะไรน่าจะฉลองแชมป์ก็ฉลองไปสิไม่น่าจะมาละลานคนไทยนะคุณผู้ชม สุภชัยใจเด็ดเนี่ยโอ้โห ปฏิกิริยาเนี่ย โคตรอ่ะ คือสุภชัยก็ ก็โดนทัวร์เวียดนามไปลงเหมือนกันไงเขาก็เลยแบบอัดคลิปกวนกลับคืนไป เวียดนามนี่เป็นผมรู้สึกว่า เขาเกิน limit ไปหน่อยไม่แปลกใจที่อาเซียนจะเอือมละอานะ เวียดนามนี่หนักกว่าอินโด หนักกว่าสิงคโปร์อีกนะในมุมมองผมนะครับตอนนี้คือแบบลามไปทั่ว ทั้งที่จริงๆนะครับคุณผู้ชม เราเนี่ยปฏิบัติดีกับทางฝั่งเวียดนามเหมือนกันนะอ่ะอย่างหลังจบเกมเนี่ยมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเนี่ยเดินไปโบกมือทักทายแฟนบอลเวียดนาม เนี่ยแบบเราก็ให้การต้อนรับในฐานะเจ้าบ้านที่ดี รวมไปถึงคุณผู้ชมเชื่อไหม มันมีข่าวมานะครับว่าทางฝั่งสมาคมกีฬาฟุตบอลแล้วก็มาดามแป้งเนี่ยเขาได้ช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลให้กับเหงียนซวนซอนนักเตะบราซิลที่ได้รับบาดเจ็บในเกมที่ไทยแพ้เวียดนาม ซึ่งเขาก็ดูแลที่เมืองไทยอย่างเต็มที่เพราะเราเป็นเจ้าบ้าน เนี่ยเราดูแลเขาดีมากนะดูแลแล้วก็เป็นแบบเออเนี่ยมันคือคนที่เขาแบบ เจริญแล้วก็ทำกันอะ แต่เวียดนามกลับตอบกลับแบบนี้เพราะฉะนั้นที่หลังไม่ต้องไปช่วยอะไรเลย แย่มากนะส่วนตัวผมผมไปเห็นคอมเมนต์ไปเห็นกระแสในโซเชียลคือผมไม่คิดว่าเวียดนามจะไร้สติกันได้ขนาดนี้คุณผู้ชมหนักเพราะฉะนั้น อย่าไปยุ่งแล้วถ้าเจอกันอีกครั้งเนี่ยทีมชาติไทยจัดหนักให้เงียบไปสักหน่อย โอ้โหเกรียนเวียดนามเนี่ยมาเต็ม ส่วนมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำเนี่ยยังยืนยันนะครับว่าจะช่วยรักษาการบาดเจ็บจะเรียกได้ดูแล support คนที่เจ็บจากทีมชาติทั้งธีรศักดิ์เผยพิมาย กองหน้าที่ต้องพัก หกถึงแปด สัปดาห์เช่นเดียวกับอัครพงศ์ที่ต้องพักประมาณ สี่ สัปดาห์ก็จะช่วยรักษาจนหายกลับมาสมบูรณ์อีกหนึ่งครั้งนะครับอ่ะ นี่ก็เป็นเรื่องราวของทีมชาติไทยที่มาอัปเดตคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมฝากแฟนบอลชาวไทยนะครับ ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของบอลไทยเพราะทัวร์เวียดนามมาเยอะเราก็ต้องไปตอบกลับซะหน่อย เออปกป้องนักเตะไทยปกป้องโค้ชไทยกันหน่อย ช่วงหลังเนี่ยเวียดนามคือเหิมเกริมจริงๆนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ ไร้สติสุดๆเอออาเซียนถึงกับเอือมครับคุณผู้ชม อ่ะแล้วก็คลิปนี้ทิ้งท้ายกันที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกสั้นๆครับคุณผู้ชม ฟุตบอลไทยลีกสั้นๆคุณผู้ชมจำได้ไหมในเกมที่บุรีรัมย์เจอกับเมืองทองเนี่ย มันมีเหตุการณ์ดราม่าคือนักเตะเมืองทองอย่างธีรพัฒน์เนี่ย ได้รับใบเหลืองใบที่สองแบบจังหวะฟุตบอลเนี่ยกระแทกกันไหล่ต่อไหล่ ผู้ตัดสินให้ใบเหลืองเป็นใบแดงซะงั้น จนทำให้เมืองทองเนี่ย ต้องไปฟ้อง คณะกรรมการ ปรากฏว่า คณะกรรมการพิจารณาวินัยมารยาท ลงโทษวรินทร์สัสดีครับผู้ตัดสินในเกมนั้นเพราะมองว่าให้ใบเหลืองที่สองง่ายจนเกินไปเพราะมันเป็นจังหวะชนไหล่ต่อไหล่ ไม่เข้าข่ายการทำฟาวล์หรือการหยุดยั้งโอกาสบุก เพราะฉะนั้นเนี่ยวรินทร์ตัดสินผิดพลาด โดนลงโทษแบนสองสัปดาห์ โดนลงโทษโคตรน้อยอ่ะแล้วสโมสรเขาเสียหายไปแล้วอ่ะจะรับผิดชอบยังไงอ่ะผมฝากผู้ตัดสินไทยเลยนะคุณต้องยกระดับมาตรฐานการตัดสินให้มีมืออาชีพอะไรมากกว่านี้คุณผู้ชมจริงๆเพราะมันไม่ใช่เคสเคสเดียวมันมีหลายเคสแล้วในไทยลีกปีนี้ เออตัดสินให้มันแบบมาตรฐานดีขึ้นกว่านี้หน่อยไม่งั้นฟุตบอลไทยลีกเราก็จะไม่พัฒนาครับคุณผู้ชม แล้วยิ่งแบนเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาแล้วก็เป็นเหมือนเดิมอีกอะแบนแค่สองสัปดาห์เองอะเออนะครับเห็นข่าวนี้แล้วหัวจะปวดจริงๆอ่ะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยเข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับคลิปนี้ประมาณนี้นะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ YouTube ต้องซุยกันด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนสวัสดีครับ